สวัสดีค่ะ และแล้วก็มาถึงใบที่เป็นใบเล็กนะคะของตัวซีซั่นใหม่ที่มีรูปและก็ขนาดและก็ไซส์นะคะออกมาให้ดูแล้วเนาะก็ถือได้ว่าทางญี่ปุ่นนะคะออกมาก่อนประเทศไทยแล้วก็ออกมาก่อนเมืองนอกด้วยนะ ก็คือสรุปว่า ราคาเนี่ยใบนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 60,000 กว่าบาทนะคะ ก็อาจจะ 65,000 นะคะ โดยเป็นราคาตั้งต้นอย่างที่คิดไว้ก็ใบนี้มีหลายสี โดยส่วนตัวเบนชอบค่ะ แล้วก็ชอบสีเบจด้วย แล้วก็ชอบสีดำตัวนี้ ซึ่งเราก็มาจะมาพิจารณาเลยนะคะ ในเรื่องของตัวไซส์ของมัน ก็คือใบนี้หนึ่งก็คือตัวโซ่เนี่ยถอดไม่ได้นะคะ ซึ่งเขายังไม่ได้ทำถอดได้เบนคิดว่าเขาต่อไปเนี่ยเขาควรจะทำแบบถอดได้นะคะแล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ ก็ใบนี้ให้ความรู้สึกสวยคลาสสิกนะ คล้ายๆกับตัว Chanel 8 นิ้วและย่อส่วนลงมา และนอกจากนั้นนะคะ ก็มีช่องเนี่ยก็คือ 1 ช่องแบบนี้ ซึ่ง 1 ช่องแบบนี้ก็สามารถใส่บัตรนะคะ แล้วก็กุญแจรถได้ กุญแจรถแบบแบนนะคะ แล้วก็อาจจะลิปสติก ก็น่าจะประมาณนี้อะค่ะ กระเป๋าไซส์เล็ก แล้วก็ในส่วนของช่องก็แบบนี้เลย เปิดมาเจอช่องนะคะ แล้วก็มีในส่วนของข้างหลังไม่มีกระเป๋าหลังเล็กนะ ไม่ค่อยดีหน่อย ถ้ามีอีกก็คงจะใส่พวกนามบัตรได้ และก็ทรงตูดประมาณนี้ประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ ก็ลองกะดูนะคะ แล้วก็ลองดูว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี ราคาใบเขาก็ ดูสวยนะเบนว่าคือกระเป๋าหนังแกะอะตอนนี้ถ้าเทียบกับคาเวียร์ส่วนใหญ่คาเวียร์ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันเบี้ยวๆนะ แต่อันนี้เบนว่ามันดูสวยใช้ได้ และในส่วนของไมโครชิปอะค่ะ ในรุ่นของไมโครชิปเนี่ยมันจะมีออกมาตอนแรกเนี่ยน่าจะเป็นลายของคลาสสิกแล้วก็ WOC แล้วตามมาด้วยของเล็กๆอะค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณซื้อกระเป๋าใบเล็กๆแบบเนี้ยมันก็ยังเป็นตัวการ์ดโฮโลแกรมแบบนี้อยู่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ